โอ้ย ผลงาน ผลงาน ผลงานของบักเนน้ำตาลตัวปวน น้ำตาล น้ำตาล เฮ็ดหยังกันเนี่ย เบอร์เฮ็ดต้นนี้พอเสียหายวะหืมตาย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 เละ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 เลยเละเลย เละเลยเสยยางมาอีกยางมา ยางมา นี่ตัวการได้ดินะ มาเมียนไหม มาเมียนนี่ไหม มา อย่าหนี มา <laughs> ทำเป็นหนี มาเมียนเลยน้ำตาล มาเมียน มาเมียนไหม มานี่ มานี่หืมมันเป็นจังไดหืมคือดื้อแท้หืมมันเป็นจังไดปากนะหืมคือดื้อแท้หืมปากนะคือดื้อแท้ครับปลาเนี่ยแท้หืมครับทงตอกทงตีนครับไปเบิดปากนี่นะตีปากมาหืมหืมหืมอืมบ้าไปแม่ไปเมียนไหมปุ่นนะยังมาลีนซะอีกไปเมียน ไปเมียน มานำมานำมาเฮ้ยเนาะไป มาเมียนตายเบิ่งไหม มันเฮ็ดนะเปลี่ยนเบิดโอ้ยเนาะตายเลยที่บอกนะโอ้ย ต้นไม้พอมาเมียนไหม มา มาเมียนอืมนางนี่เสยอืมเนาะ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 จับปล่อยวัดสะบอเห็นไหมว้าว <laughs> เปื้อนเบิดเลยนะ ต้นใหม่ ซื้อต้นหนึ่งสิบพัน มันเป็นต้นใหม่ ก็จะ งามจะได้เนาะ ตัวนี้พังเลย น้ำตาลเฮ็ดพังเลยนี่ตัวปวนเฮ็ดเด้อ โอ้ยเนาะ พังเลยตัวนี้นะนี่ เละ น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล โอ้ยเนาะ จับปล่อยบัตรสะโบ ฮับเลี้ยงเด้อฮับฮับเอาไปเลี้ยงเด้อหมาเด้อน้ำตาลเด้อมันดื้อพอละเอาบ่อยู่ละ จักอีหยังครับเกิบครับอีหยังไปเบิด เด้อ ขอเมียนอันนี้ก่อนเด้อทุกคน บักขี้ดื้อนี่เฮ็ดนะ เมียนนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาถ่ายคลิปอ่า เพราะว่าเราตั้งซื้อพวกพวกนี้ไว้ เราตั้งซื้อไว้เบิดละ เด้อ ตั้งซื้อไว้เบิดละ เราสิมาถ่ายให้เบิ่งว่ามีชื่ออิหยังแหน่ชื่ออิหยังแหน่ที่เราตั้งแบบ ก็บ่มีอิหยังดอกตั้งชื่อไปตามภาษาเราซื่อๆตั้งเล่นๆซื่อๆ ซื้อมาตอนช่วง บุญธาตุหลวง ต้นหนึ่งสิบพัน ซื้อห้าต้นแถมสองต้น มันก็ได้แบบแบบนี้ อันนี้เป็นต้นอิหยังทุกคนไผฮู้อุปุดีขนาด อุปุดีขนาดเป็นตาแพง เอามันออกมาตากแดด แล้วทุกคนมีแต่ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย